ดัชนีคุณภาพทางนิเวศวิทยาในจีนบ่งชี้ความหลากหลายทางชีวภาพ ประเทศจีนได้นำดัชนีคุณภาพทางนิเวศวิทยารวมอยู่ในตัวบ่งชี้ความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ เพื่อส่งเสริมให้ท้องถิ่นต่างๆ หันมาให้ความสำคัญกับการปกป้องสายพันธุ์ดั้งเดิมในพื้นที่ ที่เมืองปาจงมณฑลเสฉวน มีอัตราการปกคลุมของพืชป่า หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทางการท้องถิ่นได้สร้างฐานข้อมูลต้นไม้โบราณสายพันธุ์ขึ้นมา เพื่อตรวจสอบนโยบาย การอนุรักษ์ต้นไม้โบราณ และสภาพแวดล้อมการเจริญเติบโตอยู่เป็นประจำค่ะ เป็นการกระตุ้นการอนุรักษ์ต้นไม้โบราณสายพันธุ์สำคัญ ทำให้การอนุรักษ์เป็นเรื่องปกติ มีมาตรฐานยิ่งขึ้น รวมถึงถูกหลักวิทยาศาสตร์มากขึ้น ทำให้ต้นไม้โบราณอายุร้อยปี เผยความมีชีวิตชีวาออกมาค่ะ
组织开展古树名木资源调查普查，摸清古树名木家底。
ทางเจ้าหน้าที่เปิดเผยนะคะว่า ทุกปีจะต้องมีการลาดตระเวนและตรวจคัดกรองต้นไม้ที่ลำต้นโน้มเอียง และจะจัดกำลังเพื่อเข้าสำรวจ และตรวจสอบทรัพยากรต้นไม้โบราณสายพันธุ์สำคัญ เพื่อทำเป็นสำมะโนครัวของต้นไม้โบราณสายพันธุ์สำคัญ พร้อมกับป้องกันการผุของลำต้น ด้วยการจัดระบบรากใต้ดิน การป้องกันแมลงศัตรูพืช รวมถึงมาตรการป้องกันอื่นๆด้วยค่ะ